จังหวัดมหาสารคามรณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 ค่ะ ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารบขสมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานเปิดกิจกรรม รณรงค์ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด และลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 โดยมีนายอนุพงษ์คำภูแก้วนายอำเภอเมืองมหาสารคาม กล่าวรายงานทั้งนี้สถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ขณะนี้มีการระบาดไปทั่วทุกทวีปทั่วโลกค่ะ ส่งผลกระทบทั้งด้านสาธารณสุข เศรษฐกิจและสังคมเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชีย ที่มีประเทศที่มีการแพร่ระบาดของโรคในหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย ซึ่งมีแรงงานไทยที่เดินทางกลับจากประเทศที่มีการระบาด ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การระบาดของโรคมากขึ้น เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักและสร้างความร่วมมือในการควบคุมการระบาดของโรค และเป็นการลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 อำเภอเมืองมหาสารคามจึงได้จัดกิจกรรม รณรงค์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 และลดปริมาณฝุ่นละออง PM 2.5 ที่สถานีขนส่งจังหวัดมหาสารคาม โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคาม ขนส่งจังหวัดมหาสารคาม โรงพยาบาลมหาสารคาม สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองมหาสารคาม จิตอาสาพระราชทานจากทุกตำบลจำนวนกว่า 200 คน ร่วมกิจกรรมฉีดล้างพื้นที่สถานีขนส่ง ตรวจวัดรถยนต์ควันดำ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคจุดต่างๆ ที่ผู้โดยสารจะต้องสัมผัส เช่น ที่นั่งรอรถโดยสาร ช่องขายตั๋ว ราวจับ และที่นั่งบนรถโดยสาร กิจกรรมการล้างมือ การใช้เจลล้างมือ และการใช้หน้ากากอนามัยอย่างถูกวิธีค่ะ